ไหน ผู้ไม่อยากกินไปกินก่อนนี่ ซีมมาก่อน มะพร้าวปลาเนี่ยมันเป็นอะไรแซ่บหรือไม่แซ่บ อืม
กินข้าวกันได้ใบเดี๋ยวคนเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สู่คนเด้อทางภาคไทยภาคลาวต่างประเทศมื้อนี้กะหากะก้นเป็นต้นแล้วทุกคนเอ้ยเป็นต้นกะ อ่าได้แต่ทอทึนเพิ่นนี่ลุบทึนอีกทุกคนคันเฮาไล่ซื้อแรงงานเฮาแล้วก็ค่าสิ้นเปลืองซื้อข้าวอ่าซื้อของอยู่ของกินหั้นนะ ลุบทึนทุกคนแต่ก็อาญาแหละ อันเป็นประสบการณ์ มื้อนี้เฮามาหากินแต่เช้าๆทุกคนมาลัดเช้าสบายดี สบายดี พาคนน้อยมานำสาเหตุที่พาคนน้อยมานำก็คืออันนั้น เขาหญ้านะอันไปเวงก็เลยไม่ได้ผู้เอาทุกคนอ้ายเพิ่นก็ไปโรงเรียนแล้วก็ เลยมานำพ่อแม่มาลัดเช้าแต่เช้าพุ่นแหละทุกคนอยู่ถึงพุ่นลัดเช้านะบ่าวผู้ไทยเพิ่นจักได้เปิ้มอันจักได้เปิ้มมาสู่ชาวผู้ไทยแหละบ่าวผู้ไทยเพิ่นฮ้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่ลุ่มทุกคนเพิ่นไปหาลัดเช้าแล้วก็ชาวผู้ไทยกับลูกแล้วก็อยู่เฮือนเพราะว่ามานะ เยอะนั้นชาวไทยเยอะมาหาเสื้อกลับหากันแล้วหากันแล้วเวะนะ หากันแล้วเวะแล้วก็เลย อย่ามาหาเสือกลับอยู่ภูอยู่พานี่แหละไม่ได้เปิ้กินทุกคนเลยมาหาแนวกินอยู่ป่าอยู่ดงนี่แหละคันอยู่เหินกะไม่ได้เงินไม่ได้ขำหาอยู่ซื้อของอยู่ของกินกะมาหาเสือกลับยามมาได้นูได้ใน แล้วก็พาคนน้อยมาเลาะป่านำ มื้อนี้เกมพร้อมทุกคนเลยอากลับ เต็มธงประมาณอ่าสามสิบเจ็ดสามสิบแปดลังแหละอากลับเนี่ย สามสิบปลายลังแล้วก็ สุดก่อนนะโดย สุดก่อนนะชาวไทยมาเซอร์นะ มีเห็นซองลางทุกคนมีเห็นก็คืออันแบบเฮาเซอร์แล้วเฮาลงบอลยามนะเพราะว่าอ่าชาวไทยมีแต่ฮักผดไม้ซื่อๆนะทุกคนแล้วมันคือกันเบิดก็เลยพัดตอนมายามแล้วลง ไม่รู้จักเลยว่าจักอันเชบอลเหลือทุกคนก็เลยชุดนี้นะชาวไทยถือป้อมมานำเวลาเฮาเซอร์แล้วเฮาเอาป้อมไม้นะป้อมแบบปักไม้อยู่ถึงมีเฮอแบบมีเฮอมันลืมเลยทุกคนเวลาเฮาแนมไปมันจึงเห็นนะ ลาบสุดก้อนนี่อากับเซซองลาง พุ่นบ่าวผู้ไทยไปหากินอยู่พุ่นแล้วทุกคนสาวผู้ไทยกับลูกเลยกะอยู่หาถึงนั่นท้าเพราะว่าเพิ่นเห็นอันไก่มันหั่นแล้วเพิ่นไปต่อไก่เพิ่นว่าหาจักได้จักมีทุกคนไปรอลุ้นนำกัน ไปได้เลยมาป่าครั้งแรก กินนม โอ้ยถือมาแต่เหินพุ่นทุกคนมาแต่เช้า ตื่นมาปุ๊บก็จะได้นมปั๊บแล้วก็แกะขี้ตาแล้วก็จะได้นมโลด ถือมามากินอยู่ป่าแซ่บ ยามนี้นะพาเพิ่นเข้าป่ากะแบบว่าใครแน่ก็คือแบบยุงมันมีลายทุกคนยามนี้นะอ่ายามพ่นนะยุงลายทุกคนคันแบบนี้นี่อยู่ไม่ได้ทุกคนยุงนี่วุ่นวันวุ่นวันแล้วยามพ่นนะแต่ยามยามแล้งเด้อันแบบ มันไม่ได้ใบไม้ค้างในเบอร์ตองเลยยุงมันไข่เซอร์ไม่ได้มันก็เลยไม่ได้ยุงทุกคน ม่วนบ่ ม่วนมื้อหน้ามาอีบ่ ไปหาเสื้อกับน้ำแม่เนาะไปดีเนาะ อืม มื้อเลยไปหายามเนาะ ไม่ได้พูดเอาทุกคนเอ้ยคนน้อย คันว่าไปเฮาโรงเรียนเขาก็ยังมีหับพอเพิ่นยังน้อยเด้ ได้แต่อ้ายเพิ่นไปโรงเรียน น้องก็อยู่นำพ่อนำแม่ผัดอันปกติชาวไทยมาป่านะอัน ไปป่านำข้าวหญ้าทุกคนไปป่านำข้าวปูข้าวหญ้ามาป่ามาหาอยู่หากินให้นะแล้วก็พอวันนี้เพิ่นข้าวปูข้าวหญ้าเพิ่นอันไปเวงก็เลยไม่ได้ผู้เอามาไม่ผู้อยู่เหินเลย ก็เลยเอามานำจากได้จากหมีแหละคือว่าอันเชงไก่ห้องกระทึกอยู่อยู่พุ่นทุกคน จากได้จากหมี ดังไผไว้ก่อน จะได้เปิดว่าบ่าวผู้ไทยมาคือมีห้าโลห้าผืนไว้ เฮ้ย นี่มาเอานี่ เอาผืนนี่ ไปซุ่มไปซุ่มไผ่ เอาผืนซุ่มไผ่
เอาเปิดชื่อไผ่
นี่ซุ่มอยู่ ซุ่มอยู่ ดังไผ่ทาก่อนทุกคนเลย ทาบ่าวผู้ไทยเพิ่นมา จะก็ได้เปิ้ลแหละ ดังไผ่ต่างอูดหยุงพร้อมแล้วก็ ดังไผ่ไว้ยันเพื่อมันเป็นกอนะ บ่าวผู้ไทยเพิ่นก็มานอยู่ทุกคนเลย ไก่ผู้ ตัวแม่ไม่ทันทุกคน ยิงได้ตัวผู้แล้วก็มันไปเบิด
ไก่ได้เป็นสิบตัวไก่นะ ขนาดเอาดูวานดิ มันจุมันจุเคเคจุ่มกันนะ
อ่ะ
เอาดูวานเซอจะกรอบหนึ่ง ในห้าวงกลางเอาเลย
อืม
โอ้โหหักอะไร
ตัวผู้ได้แต่ลูกเดียว
ดูเดี๋ยวนี้
อันนี้ใครแต่ถืออันนั้นมันเนาะถือบอลมันตายเนาะ
โอ้ในโชว์ได้ แต่เธอยิงไก่แน่เธอนั้นก็ในเธอก็โตมา
เออ
ยันไม่ถือเด้ เนี่ยนั่นคือมาสก่อนนะอยู่นะ
อืม
เธอก็โตฮะตับ ไป
แล้วไป
แต่แต่คน
แต่จะคนกับเลิศ
เออกับเบิดเท่านั้นละบดีคนแน่แบบ บอลมันจะลอยรถเนี่ย อืม
ป้าเดือข้างในเนาะ
อืม
มานมานมาน คนไผ่ก็ลุกได้ใจอะไร กินข้าวแล้วไปหาเสือเกาะกลับอีก
เชื่อเราเพื่อ
ป้ายังเป็นหมออยู่ ที่ลุม โลกอยู่ตรงน้ำโลก
ลกเอา
เออโลกก็ได้อยู่
อ่ะลกไปป่าทำ ป่าสีแดงเลย
มานได้พอแต่นั้น เอ๊ะ กาดิโอ้กามาหนับได้มานได้
เป๊ะ อ้าว กดมาเดี๋ยวเบอร์
เออมานเลยกา ฮะ กามีมาไอ้กาไปโรงเรียน
จะไปโรงเรียน มันอู้ป่ะ มันอู้ป่ะ
เออพอมันอูนะ นี่มันอูน
อู้ใช่
นั่นน่ะ เออตัวนั้นพาตัวนี้ ดอกว่าตัวยังไม่ดอกไม่ดอก เออนะอู้ เปอร์กะ ตกโฮแต่ มัดเปิ้นว่าตกโฮแต่เนาะ
โอ้ มาเอ็ดเบอร์แล้ว กูก็อามาลีจ้ะ
วีวี <laughs> วีวี <laughs> รถรถหงมอไม่ได้เหมือนเว้าเลย
ตายเลยจ้ะคืออ๋อเธอจ้ะ
พ่อจะมัดอูยันว่าจะเยอะนอนยันว่าจะเยอะนั่ง
เออน่ะ เจ้าว่าจะจะโคแต่บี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 
วีวีวี <laughs> อีมันรู้จักรถหงมอบู
ไม่ธรรมดา
เผาแล้วเรียบร้อยทุกคนตีนมันบาวผู้ไทยเพิ่นได้ตัดเอามือเหิน เพิ่นว่าฮีตของมันตัดเอาตีนมือเหินได้ไก่ปลา มามาโคเอ็ดกินเฮาบัดนี้ คนคนน้อยเพิ่นมีชนกับเปิ้ลแหละ
สุดขนม
เพิ่น ชนแต่ขนมอย่างเดียว หูหูหูอยู่นั่ง
นี่เองเลย
เอามาเฮ้ย เอามาเครื่องกินเอามาพี่เลย เครื่องอันนั้น
เปิดหมูนี่
เออ
สีมาลายเนาะ เออ ดังไผ่ดังไผ่อู้ตัวเอง
อืม เอาได้ไผ่เขาหมดก่อนได้เลยไผ่ปลาเขาก่อน ตำมะโถกินกับปิ้งไก่ มะโถนะชาวไทยชื่อหมาเพ้อเพ้อไม่ได้เพ้อกินเลยตำมะโถกินทุกคนเลย ก็เลยพอดีกินกับปิ้งไก่ ต้มไก่สดน้ำ อืม ชำนี้แหละชำเลยเนาะ อาหารการกิน ไม่ได้เปิดกินทุกคนเอ้ย ต้มไก่กับปิ้งไก่ ทุกคนเคยเห็นบ่มะพร้าวป่า ไม่ได้เปิดเนาะนี่ได้แต่เปิดแบบนี้เลย มันเป็นหุ่นทุกคนมันไม่เปิดเนาะแต่มันเป็นหุ่นนะนะ ปิดเอาอยู่กุกตะกินมะพร้าวป่าเด้ออันนี้เด้อ ไปดีอย่าบอกให้ทุกคน เบิ่งว่าทางกูมันเป็นแบบหรือ
มาพาป่า
อ่า
<laughs> ปกปกอุ้มแบบเลยได้พาป่าเลยมีใครเห็นว่ากัน
ว่า
<laughs>
<laughs> คันว่าไม่ได้คันว่าไปชุบลงเปาะลงปลาเพิ่มไม่ได้น้ำกินนี่ เอามะพร้าวนี่ ไปกินต่างน้ำก็ได้ทุกคนเลย
ถือมะพร้าวไป <laughs> เอาพร้าวกัน
เอามะพร้าวอยู่กลางป่า น้ำบริสุทธิ์ วายแฮลิก้ากินเปล่า กินเปล่า น้องอู้อยู่
มาโล อืมโอ้ยา
เพิ่นมีหมักมะพร้าว
อยู่เหินมา พาเมื่อวานครับไม่ได้กิน
อืม
โอ้แก่มาเนี่ย
อืม
พาวานได้พอดีกิน
อืม ระหว่างที่ทาปิ้งสุกทุกคนเลยแกงเขาสุกเลย ไหน ผู้ไม่อยากกินไปกินก่อนนี่ ชิมมาก่อน มะพร้าวปลาเนี่ยมันเป็นอะไรแซ่บหรือไม่แซ่บ อืม เสือสมุนไพรนำเนาะพร้อมทุกคนเลย สมุนไพรบ้านๆ ตึง เป็นตะแคงรีโคก
สิ่งที่ขาดไม่ได้ คือปลาร้า
ปลากลืนมะเกาะกลืนปลาแดก
คันเพิ่นพูดว่าถ้าได้เห็นแล้วไม่กลืนน้ำลายแปลว่า มีแม่นคนลาวมีแม่นคนอีสาน ถ้าว่าคนลาวคนอีสานเรา เห็นแบบนี้นะต้อง น้ำลายแตกโลด มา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 กินเอากินเอาปะเนี่ย
กินข้าวมาเนี่ย ผักสดน้ำ มาทุกคน กินข้าวน้ำกันบัดนี้ แซ่บๆอีกแล้ว มีผักกระยาเป็นตอนนี้แหละ มา อ้าวจะที่จะทานจะดีดอนลาหาคมมากินสุกมาได้
อ่ะแม่แม่
อืม
ให้กินเขา
อะไรอะ
อยากกินเขาผู้ เขา
อืมเบิ่งแยงได้ดูแลนะคบหากิน
เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ตัดมา
ตับเนาะโอ้
ไม่ขุดนี่
อ่ะลูกอ่ะกินข้าวกินข้าวเลยเอออืมแซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่โอ้ต้มไก่ข้างในมันแซ่บเลยเนาะอืมนั่นน่ะ
กู
โอ้คุด โอ้คุณฮาจิโร่บ้านนี่บ่
ที่รอลูก
อาหารเฮา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันมื้อนี้ ตำมะโถ
ที่เรา
อืม เบิ่งดินเบิ่งก่อน
แม่เก็บต้น ต้น
เจ็บก้น ดึงขึ้นเดี๋ยวส่ง ส่งดึงขึ้น
จะบอก
โอ้
กินข้าวกันได้ใบเดี๋ยวคนเลย
แม่อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วปลาไว้ปลาไว้
โหหินลาย
ไอ้วะ
มึงซื้อในบ้านเลย
คุกก็
ทำไม่ใช่เบ้อ แซ่บตำโทกับปิ้งไก่เข้ากันนะ ถ้าตำโทตำกับปิ้งเข้ากัน เมื่อตอนนั้นขามสุก กินข้าวนั่งเองกกไหม
แม่เมื่อยบอก
อืม
เมื่อยนั่ง <laughs> เออเมื่อยกันจะก่อน
ไม่เมื่อยจะกัน ไม่ใหญ่ เอาเอาชื่อมือเอา ชื่อมือ
เออเออ
เออ
เป็น
ความสุขสังใจทุกคนเอ้ย
เป็น
บอลชาวไทยนั่งเป็นคอยมันเป็นผู้เลยมันคอยลงมาเป็นไงเวลานั่งมันจะต้องง่ายต้องอิงแบบนี้เอา
ไปไม่ไปผูบ่บ่บ่
ฮะ
ไม่ไปผู
แบบผู้เขาอยู่
ปะพูเลยนี่
อ่ะ
ไปพูเลยนี่
แม่
ครั้งแรกของเปิ่นไปป้า
แม่ไป
กินข้าวแล้วแล้วก็พากันไปหาเสื้ออากาศกันทุกคน ทงอากาศเต็มลังไป เดินทาง หุ่นคนน้อยทางย่างไปก่อน
ให้แบบ
เออไปขึ้น
โน
เออ แต่ว่าเรื่องไปนะฮะแต่แต่
เออ แม่
ปีนภู